เกิดอะไรขึ้นที่เอธิโอเปีย ไวรัสมรณะ มาบวก กลับมาระบาดอีกครั้ง ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วถึง 3 ราย ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะสถานการณ์อาจเลวร้ายกว่าที่คุณคิด และนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนถึงภัยคุกคามทางสุขภาพครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง เอธิโอเปียกำลังเผชิญหน้ากับการระบาดของไวรัสมาร์บวร์กไวรัส เชื้อโรคร้ายแรงที่ทำให้เกิดไข้เลือดออกชนิดรุนแรง ซึ่งล่าสุด อ้างอิงจากรายงานเมื่อสัปดาห์ก่อน มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 3 รายในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับประเทศซูดานใต้สถานการณ์นี้สร้างความกังวลอย่างมากให้กับนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแอฟริกา ตามรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศ ทางการเอธิโอเปียได้ยืนยันการระบาดของไวรัสมาร์กอย่างเป็นทางการและกำลังเร่งดำเนินการสอบสวนและควบคุมโรคอย่างเต็มที่ข้อมูลณวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพบว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ในบริเวณชายแดนที่ติดกับซูดานใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลและเข้าถึงยากทำให้การควบคุมโรคเป็นไปได้ยากยิ่งขึ้น รัฐบาลเอธิโอเปียไม่ได้นิ่งนอนใจพวกเขากำลังตรวจหาเชื้อในกลุ่มผู้ต้องสงสัยติดเชื้อจำนวน 17 คนจากภูมิภาคโอโม region ทางตอนใต้ของประเทศ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบผู้เสียชีวิตและกำลังให้การรักษาผู้ป่วยที่ยืนยันผลแล้วนอกจากนี้รัฐบาลยังได้ประกาศใช้มาตรการป้องกันต่างๆ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็นการกักกันผู้ป่วยการติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดและการให้ความรู้แก่ประชาชน แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ องค์การอนามัยโลก WHO และศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งแอฟริกา Africa CDC ได้ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่เพื่อสนับสนุนการตรวจหาเชื้อและการควบคุมการระบาดแล้วการสนับสนุนจากองค์กรระหว่างประเทศเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายนี้ ในขณะเดียวกัน กระทรวงสาธารณสุขของซูดานใต้ก็ได้ออกคำแนะนำด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนใน 4 เขตของประเทศ โดยเน้นย้ำให้ล้างมือบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับของเหลวในร่างกายของผู้ป่วยเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสมาร์กนี่เป็นมาตรการพื้นฐานที่สำคัญแต่ก็เป็นสิ่งที่หลายคนอาจละเลย นายชองคาเซย่าผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งแอฟริกา Africa CDC ได้ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์นี้โดยเน้นย้ำว่าการระบาดครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งเนื่องจากระบบสาธารณสุขของซูดานใต้ยังคงมีความเปราะบางและอาจไม่สามารถรับมือกับการระบาดในวงกว้างได้ แล้วไวรัสมาร์กคืออะไรกันแน่ ไวรัสมาร์กมีต้นกำเนิดมาจากค้างคาวผลไม้ คล้ายกับไวรัสอีโบลา และสามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ผ่านการสัมผัสใกล้ชิดกับของเหลวในร่างกายของผู้ติดเชื้อหรือการสัมผัสพื้นผิวที่ปนเปื้อนเชื้อไวรัสเช่นผ้าปูที่นอนของผู้ป่วยหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ผู้ติดเชื้อไวรัสมาร์กมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง 88% เลยทีเดียว อัตราการเสียชีวิตสูงขนาดนี้ทำให้ไวรัสตัวนี้น่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ อาการของการติดเชื้อไวรัสมาร์กได้แก่มีไข้สูง ปวดกล้ามเนื้ออย่างรุนแรง ท้องร่วง อาเจียน และในบางกรณีอาจเสียชีวิตจากภาวะเสียเลือดรุนแรง Hemorrhagic Fever ที่น่าเศร้าคือปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนหรือวิธีการรักษาที่เฉพาะเจาะจงสำหรับผู้ติดเชื้อไวรัสมาร์กการรักษาจึงเน้นไปที่การประคับประคองอาการและป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปแม้ว่าจะยังไม่มีวัคซีนหรือยาที่จำเพาะเจาะจงแต่การดูแลทางการแพทย์อย่างใกล้ชิดและการให้สารน้ำทดแทนอย่างเพียงพอสามารถช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วยได้ คำถามชวนคิด คุณคิดว่านานาชาติควรให้ความช่วยเหลือเอธิโอเปียและซูดานใต้อย่างไรบ้างในการรับมือกับการระบาดของไวรัสมาร์กและคุณคิดว่าการระบาดของไวรัสมาร์กในครั้งนี้เป็นสัญญาณบอกอะไรเกี่ยวกับความพร้อมของโลกในการรับมือกับโรคอุบัติใหม่ในอนาคต ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้